วัสดีครับก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สถานีรถไฟองครักษ์นะครับจังหวัดนครนายก ก็วันนี้จะมาพาให้ดูสถานีคร่าวๆนะครับ ก็ทางสถานีครับจะมีรางหมดสามรางนะครับก็จะมีตรงนี้ หนึ่งสอง แล้วก็สามนะครับ ก็ไม่เมื่อกี้รถไฟก็เพิ่งผ่านไปนะครับ แต่ว่าผมมาไม่ทันนะครับ ก็คือผมมีธุระมาทำที่แถวนี้พอดีก็เลยมาแวะหน่อยนะครับ นั่นก็เพื่อนผมนะพวกพวกครอบครัวอะไรของผมนะครับส่วนอยู่ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ คือรถบดหินนะครับ เป็นรถบดหิน นะครับ ก็สถานีนี้ครับจะจะรับรับส่งเฉพาะสินค้านะครับ จะเป็นสถานีของรถสินค้านะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็สถานีองครักษ์ ก็จะมีป้ายแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีป้ายตรงนู้น ด้วยนะครับ แล้วก็อันนั้นก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับตรงนั้นแถวนั้น ป้ายตรงที่ป้ายตรงนั้นก็มีครับแต่ว่ารถรถบดหินมันบังอยู่นะครับ ก็ สถานีองครักษ์นะครับจะไม่มีที่จำหน่ายตั๋วนะครับจะมีแต่เหมือนเป็นที่รับส่งสินค้านะครับ ก็องครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ อันนี้จะเป็นรางแรกนะครับ จะใช้รับส่งสินค้า นะ แต่ว่าตอนนี้รถบดหินมันจอดอยู่นะครับ ก็รถบดหินจอดอยู่ นี่นะครับ ก็อันนี้คือตัวของรถบดหินนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวรถบดหิน
เหรอแต่รถบนหินเหรอ
แล้วก็จะมี อ่าแล้วก็จะมีพวกอิฐอะไรพวกนี้นะครับ
อิฐเหรอเนี่ย อันนี้อิฐเหรอครับ
ส่วนอันนี้ก็ป้าย เอส อาร์ ที หรือก็คือ State Railway of Thailand หรือก็คือแปลเป็นไทยคือรฟทหรือรถไฟไทยนะครับ
นี่นี่ มีเพื่อนมีเพื่อนมาถ่ายมีเพื่อนมาดูด้วยวันนี้มีเพื่อน
แล้ววันนี้ก็มีเพื่อนมาดูด้วยนะครับ ก็สถานีองครักษ์จะมีอิฐ
มอ ทอตอ
เดี๋ยวผม ก็วิว
โอ้โห
แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเป็นพวกขบวนพวก แร่เหล็กนะครับ ก็จะมีพวกไม้พวก อิฐแล้วตรงนี้ครับก็เพื่อนบอกว่าอยากจะมาดูเป็นประสบการณ์นะผมก็เลยพาไปดูแหละผมก็เลยฉวยโอกาสถ่ายด้วย จะพาไปดูตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับ ป้ายของสถานีองครักษ์เบอร์สองนะครับเบอร์หนึ่งจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวซูมให้ดู นู่น นู่น อยู่ตรงนู้นนะครับ เบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์สอง นะครับ ส่วนทางตรงนู้นก็จะมี <laughs> เออ พวก
โอ้
พวกเออท่อนเรียกว่าอะไรพวกแค่เหล็กที่มีท่อนไม้อยู่ด้วยนะครับ ก็เพราะเป็นสถานีสินค้าก็เลยจะมี แล้วก็มีพวกทางแยกนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นพวกข้าวๆอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็มีขยะด้วย <laughs> ก็ถือว่า
ทำไมมีขยะครับ
อันนี้ก็เป็นขยะนะก็ เก็บเลย อ่ะอ่าช่วย ช่วยโลกร้อน เพราะโลกร้อนนะครับ
งั้นเราจะเอาไปทิ้งตรงไหนอะเพื่อน
ก็ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกรางนะผมก็จะเดินตามรางรถไฟไปหาถังขยะดูนะครับ
เอ๊ะไปถ่ายกับป้ายไหม
ก็ผมจะเดิน ลงไปล้างนะไปหาถังขยะนะครับ ก็อันนี้จะเป็นพวกรางนะครับต้องระวังรถไฟด้วยนะครับ ก็เส้นทางพวกเส้นทางนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทาง เส้นทางของรถสินค้านะก็จะไปพวกแหลมฉบังบ้านตาพุธอะไรพวกนี้นะครับ
โอ้ยเขาจะออกแล้วแล้วไปดูแล้วเด็ก
โอ้ ค่ะ รถบดหินก็จะออกแล้วนะครับ
ซุ่มซุ่ม
ก็อันนี้นะครับ รถบดหินก็นี่ เออผมวางขวดหน่อยนะครับเมื่อย เดี๋ยววางขวดชั่วคราวนะครับแล้วมาถ่าย นี่ครับ รถบดหิน ไป เก็บเลย
มามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอบทตคืออะไรลูก
ก็เป็นพวกบันแค่เหล็กอะไรพวกนี้
อืม
นี่ครับก็เป็นรถบด หินนะครับก็สามรถบดหินนะสามารถขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองได้นะครับ ไม่รู้ว่าออกหรือเปล่าหรือแค่เร่งนะ แต่เดินให้ไปดูเลย
Neb อย่าเดินเข้าไปใกล้รางลูก
ครับ
Neb ถ่ายนี่ Neb ถ่ายนี่เลย Neb ถ่ายนี่
อ้าช่วยด้วย
<laughs> ก็อันนี้ครับเพื่อนผมโดนพ่อผมซ้อมอยู่นะครับ ก็เป็นมุกขำๆนะครับ อ่าเรามาต่อ ผมก็คิดว่าจะลองเดินพาไปดูครับ เพราะผมลองหาเขาแล้วนะ เขาบอกว่าจะมีรถไฟอีกทีตอนรอบหกโมงเกือบหกโมงเกือบเกือบหกโมงเลยนะครับ ก็ เลยจะมีเวลาเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ครับเป็นแค่รางนะ นะครับ แล้วก็จะไปสุดนู่นเลยนะแถวนู่น กล้อง อ้าว เขาเรียกให้มาถ่ายรูปบนรถด้วยนะครับ เออไม่เอาครับไม่ต้องหรอกครับ ไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องหรอกครับ อ่าเพื่อนผมเพื่อนผมอาสานะครับ
เดี๋ยวออกไปด้วยเลย ไม่ใช่ ไปเดี๋ยวไปด้วยเลยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน เดี๋ยวไปด้วยเลย
อันนี้เป็นรถบดหินนะ ก็ไม่แน่ใจว่ามีหวีดหรือเปล่านะครับ เออรถบดหินมีหวีดไหมครับ มีไหมครับ รถบดหินนะครับมีหวีดไหมครับ
อ่ารับทราบครับ
คิดว่า
รอลงสักครู่ ถามว่ารถบดหิน รถจะออกนะ ระวังระวังระวังถามถามรถบดหินมีหวีดไหมหรือไม่มีหวีดมีหวูดไหม
ก็
มีมี มีมีมีเนี่ยมี
บูดบูด
Neb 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 เนบปิดเราไปถ่ายตรงนู้นดีกว่าไปถ่ายข้างหน้าดีกว่า เออมันไม่นะ
เอฟไปดู
ก็เดี๋ยวให้มัน
นายอยากเป็นยูทูบเบอร์นี่
ให้มาดู
โอ้
ชั่วคราว
ยนี่คอนเสิร์ตเขาจะออกแล้ว
ก่อนนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะออกไปทางไหนอ่ะ ก็ผมคิดว่าจะลองมาถ่ายพวกอัปเกรดพวกรางก่อนนะ นี่ ก็เป็นรางนะครับ นี่ก็ราง รถบดหินก็จะออกมาครับ อ่าลองเดินไปทำนี่นะครับนี่ผมก็ฝึกเดินตรงตัวนะครับ แต่ผมเปลี่ยนฝั่งนี้ ตัวของรถบดหินนะครับ ก็เดี๋ยวผมคิดว่าผมทำแยกคลิปเป็นเอ่อคลิป รถบดหินออกจากสถานีองครักษ์ดีกว่าแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ